ครับผม CANO USED CAR รถมือสองเลยสวัสดีครับ คันนี้ก็พามาชมนะครับ เป็น MTX 200 RL นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายาก เลยนะครับผม ต้องบอกเลยครับว่าคันนี้ก็เราได้เก็บงาน restore ให้ทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนะครับ ระบบต่างๆ หรือประกอบทำให้ใหม่หมดนะครับ ล้อเป็น DAD Japan หน้าหลังเลยนะครับ เป็นล้อปีเนียมนะครับ ท่อสูตรมีให้พร้อมครับผม การ์ดแฮนด์ไฟหน้านะครับ ไฟระบบไฟติดครบหมดนะครับผม เราได้ติดตั้งความส่องสว่างเพิ่มขึ้นให้อีกเป็นสปอตไลท์คู่หน้านะครับนี่ ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับ สว่างแน่นอนครับวันนี้ยิงที่ป่าแตกแน่นอน การ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดสวยๆครับผมอันนี้มีให้ครบนะครับ ท่อสูตร นะครับ เครื่อง 200 ทั้งตัวนะครับ รหัส MD นะครับคันนี้แรงไม่ต้องลุ้นนะครับผมเป็นเครื่อง 200 เดิมโรงงานนะครับ ประกอบจากญี่ปุ่นทั้งตัวเลยนะครับผม เราก็เก็บงานให้แทบจะทุกจุดนะครับคันนี้ก็ถือว่าเอาไปใช้งานได้เลยโช้คคู่หน้าตะเกียบเติมลมนะครับนี่ อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับกิมมิคเล็กๆน้อยๆของ MTX 200 นะครับ โช้คเป็น arm เดียวนะครับ mono โช้คโปลิงนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับใครที่สนใจคันนี้ผมขายให้ในราคา 65,900 บาทนะครับรวมส่งทั่วประเทศไทย นะครับผมนี่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 0649806746 โทรมาสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยครับผมรถอยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับอยากจะเข้ามาดูรถมาลองขับได้เลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมโอเคครับ CANO USED CAR รถมือสองเลสสวัสดีครับ